นาดำถามมาตอบได้ ทำนาดำได้เงินมากกว่านาหว่านจริงไหม
จริงค่ะ
จริงจริง
จริง
มันก็จริง
ผลผลิตออกมามันมันได้ดีกว่า
ดูแลง่ายกว่า
ผลผลิตได้มากกว่านานาหว่านเยอะ
จริงครับเพราะต้นทุนน่ะนาดำน้อยกว่านาหว่านแล้วครับตอนนี้
และเกษตรกรท่านนี้ก็คือพี่สนุนสมีเพชรประธานกลุ่มวิสาหกิจชุมชนข้าวอินทรีย์บ้านท้องคลองครับที่พี่สนุนบอกว่าทำนาดำต้นทุนน้อยกว่านาหว่านเนี่ยไม่ได้พูดลอยๆนะครับเพราะวันนี้พี่สนุนจะมาแจ้งรายรับรายจ่ายทั้งนาดำและนาหว่านให้เห็นกันชัดๆไปเลยครับ
ท่านบวกกับลบคูณหารจริงๆแล้วครับนะนาดำใช้ต้นทุนสูงครั้งแรกไร่ละพันสี่เลยแต่ถ้านาหว่านเนี่ยกระสอบหนึ่งก็ตอนนี้อยู่สี่ร้อยหกสิบบาทนะครับคนก็คิดว่าเอ้ยมันแค่สี่ร้อยกว่าบาทแต่ค่าดูแลรักษามันจะมากต้องมีค่าหว่านค่าฉีดยาคุมสองรอบจะคอยดูว่าจะมีโรคกวนไหมถ้ามีโรคมาแล้วก็ต้องขยันฉีดจากหกครั้งไม่พอถึงเจ็ดครั้งเจ็ดครั้งไม่พอถึงแปดครั้งครับมันคือระยะบำรุงรักษามันจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆไม่เหมือนกับนาดำนาดำเราไม่ต้องดูรักษาคือต้นเราสมบูรณ์อยู่แล้วและผลผลิตนะครับนาหว่านได้ตันแต่นาดำได้ตันสอง ต่อไร่ครับ
สรุปก็คือการทำนาดำมีกำไรมากกว่าการทำนาหว่านครับแต่ถ้าจะพูดถึงกำไรกันแบบนี้แล้วก็ต้องรบกวนพี่สนุนช่วยแจ้งตัวเลขให้เห็นกันชัดๆแล้วล่ะครับ
ต้นทุนการทำนาดำนะครับมีค่าเช่าแปดร้อยบาทต่อไร่ค่าเตรียมดินห้าร้อยบาทต่อไร่ค่าปักดำห้าร้อยบาทต่อไร่ค่ากล้าเจ็ดร้อยห้าสิบบาทต่อไร่ค่าดูแลแปลงสองร้อยบาทต่อไร่ค่าหว่านปุ๋ยสองครั้งหนึ่งร้อยบาทค่าน้ำมันสูบน้ำสองร้อยบาทต่อไร่ค่าพ่นสารสี่ครั้งสองร้อยบาทค่าสารเคมีบวกค่าฮอร์โมน หนึ่งพัน บาทค่าปุ๋ย หนึ่งพันสี่ร้อย บาทค่าเก็บเกี่ยวสี่ร้อยห้าสิบบาทต่อไร่ค่าบรรทุกหนึ่งร้อยบาทต่อตันรวมทั้งหมด หกพันสองร้อย บาทต่อไร่ครับ ต้นทุนการผลิตนาหว่านนะครับค่าเช่าแปดร้อยบาทต่อไร่การเตรียมดินห้าร้อยบาทต่อไร่ค่าข้าวปลูกสี่ร้อยหกสิบบาทต่อไร่ค่าจ้างหว่านบวกค่าฉีดยาแขวะร่องน้ำสามร้อยบาทต่อไร่ค่าน้ำมันสูบน้ำสองร้อยบาทต่อไร่ค่าดูแลแปลงสองร้อยบาทต่อไร่ค่าหว่านปุ๋ยสี่ครั้งสองร้อยบาทต่อไร่ ค่าพ่นสารหกครั้งสามร้อยบาทต่อไร่ค่าสารเคมีบวกฮอร์โมนบวกยาฆ่าหญ้า หนึ่งพันห้าร้อย บาทต่อไร่ค่าปุ๋ย หนึ่งพันหกร้อย บาทต่อไร่ค่าเก็บเกี่ยวสี่ร้อยห้าสิบบาทต่อไร่ค่าบรรทุกหนึ่งร้อยบาทต่อตันรวมค่าใช้จ่าย หกพันหกร้อยสิบ บาทต่อไร่ครับ และผลผลิตนะครับจากนาหว่านตันหนึ่งนาดำเป็นตันสองเนี่ยคือความแตกต่างมันมีมากเห็นในตัวอยู่แล้วครับ
ใครที่ได้ทำบัญชีรายรับรายจ่าย หรือเห็นตารางเปรียบเทียบต้นทุนกำไรแบบพี่สนุนแล้วล่ะก็ต้องเปลี่ยนใจหันมาทำนาดำกันทุกคนแน่เลยครับ และสิ่งที่จะยืนยันให้มั่นใจมากกว่านี้ ก็คงจะเป็นสถานการณ์ การเปลี่ยนมาใช้รถดำที่เพิ่มมากขึ้นด้วยใช่ไหมครับ
ใช่แล้วครับ ในขณะที่ราคาข้าวช่วง หนึ่งถึงสอง ปีนี้ครับมีการทรงตัวอย่างต่อเนื่อง แต่อัตราการใช้งานรถดำนาคูโบต้าในหลาย ๆ พื้นที่นะครับมีการใช้เพิ่มสูงขึ้น เพราะว่าคุ้มค่าและตอบโจทย์หลายด้าน ทั้งประหยัดแรงงาน ทั้งได้ความแม่นยำมีคุณภาพ และสะดวกสบายมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับ
การทำนาดำที่ว่ามีกำไรมากกว่าหน้าหวานแล้วนะครับ แต่ถ้าเป็นการทำนาดำในรูปแบบของอินทรีย์เราด้วยกำไรยิ่งมากขึ้นเป็นเท่าตัวเลยครับ
อินทรีย์เราเนี่ยจะใช้ต้นทุนอยู่ประมาณ สี่พันหนึ่งร้อยสิบ บาท คือลดจำนวนถาดลงมาครับ ถ้าทำเคมีนะครับอยู่ ห้าสิบ ถาดต่อไร่ แต่ถ้าทำนาอินทรีย์ของผมอ่ะจะอยู่ ยี่สิบถึงยี่สิบห้า ถาดต่อไร่ การดูแลรักษาของอินทรีย์มันจะใช้ยาเคมีไม่ได้ คือเราต้องธรรมชาติบำบัดให้มันมีช่องว่างระห่างกันเยอะข้าวก้าหนาไม่ได้เหมือนอย่างเคมีไม่ได้ แต่ผลผลิตเราก็โอเคครับอยู่ ห้าร้อย กิโลถึง เจ็ดร้อย กิโลกรัมต่อไร่ครับ ขายส่งไปเนี่ยตันละ หมื่นห้าพัน แต่ถ้าเราไปแปรรูปนะครับอยู่ตันละ สามหมื่น ถึง สี่หมื่น บาทครับ
การทำบัญชีรายรับรายจ่าย คือเรื่องที่สำคัญมากๆนะครับ ที่เกษตรกรอย่างพวกเราต้องทำกันนะครับ เพราะจะช่วยให้เราตัดสินใจได้ว่า การทำนาครั้งต่อไป เราควรจะทำนาดำหรือนาหว่านครับ
คืออยากให้เกษตรกรทั่วไปเปลี่ยนแปลงความคิดที่ทำนาหวานให้หันกลับมาทำนาดำ นาดำยังไงก็ผลผลิตดี ดูแลง่าย แล้วก็ต้นทุนมันจะน้อย คือเกษตรกรทุกคนน่ะทำแล้วมีเงินเหลือเก็บก็มีความสุข happy happy กันทุกคนแหละครับ
หากใครที่ลองได้ทำรายรับรายจ่ายในการทำนาแล้ว สามารถเข้ามาบอกเล่า ส่งต่อความเข้าใจของตัวเอง หรือจะแชร์กำไรที่ได้จากการทำนาดำ ก็สามารถคอมเมนต์บอกเล่ากันในโพสต์นี้ได้เลยนะครับ และหากใครอยากรู้เรื่องการทำนาดำเพิ่มเติมอีก สามารถรับชมได้ที่ช่อง YouTube ของสยามคูโบต้าและเพจสยามคูโบต้าได้เลยนะครับ